สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์แล้วนะครับวันนี้มาช้าหน่อยนะครับนะมาช้าแต่ก็มานะครับเดี๋ยวมาคำนวณสูตรเลขกันเลยนะครับด่วนเลยวันนี้คำนวณสูตรเลขกันเลยนะครับพอดีเมื่อกี้มีแขกมานะครับมีแขกมานะครับมีแขกแล้วก็มีแขกก็แขกใครแขกอีสานนี่แหละมานะมา เยี่ยมมาหานะครับอ่าเดี๋ยววันนี้มาคำนวณสูตรกันดูว่า เลขเด็ดวันนี้จะมาตัวไหนนะครับเลขเด็ดในวันนี้ตัวเด่นนะครับตัวเด่นในวันนี้ตัวเด่นในวันนี้มีเจ็ดนะครับตัวเด่นในวันนี้มีเจ็ด เลขเด่นในวันนี้มีเจ็ด นะครับเลขเด่นในวันนี้มีเจ็ดมีเจ็ดมีห้าใครชอบเล่น ลูดให้ลูดเจ็ดใครชอบวิ่งให้วิ่งเจ็ดวิ่งห้า นะใครชอบวิ่งให้วิ่งเจ็ดวิ่งห้าใครชอบลูดลูดเจ็ดลูดเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเนี่ยอันนี้มีกำไรนะตัวเด่นในวันนี้มีเจ็ดเก้า เจ็ดห้า นะแปดหก หกห้า เก้าศูนย์ สองแปด นะครับตัวเด่นนะครับตัวเด่นสุดในวันนี้มี เจ็ดเก้า เจ็ดห้า หกห้า แล้วก็เก้าศูนย์เด่นสุดเม็ดเดียวในวันนี้คือ เจ็ดห้าเด่นรองแต่เปอร์เซ็นต์มาสูงสุดคือเจ็ดเก้า นะครับตัวเด่นนะครับเด่นสามตัวในวันนี้มีหนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ดหกห้า สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับอันนี้เด่นสามตัวนะครับเด่นสามตัว นะเด่นสามตัว ตัวเด่น ตัวเด่นสองตัวคือห้าหก เจ็ดห้า เจ็ดเก้า นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะมาในวันนี้นะครับฮานอยก็ลองเสี่ยงทายแล้วก็ลอง เอาเป็นโชคเป็นลาภดูนะครับวันนี้นะครับตัวเด่นนะครับตัวเด่นเด่นวิ่งคือเจ็ดแล้วก็ห้า นะใครชอบรูดรูดเจ็ด นะใครชอบรูดรูดเจ็ดนะครับก็ให้ทุกคนมีโชคลาภนะเทพเทวดาดลบันดาลให้ทุกคนมีโชคลาภนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เลขเด็ดนำโชคพญาเต่านาคราชกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะก่อนจะดูคลิปก็กดไลค์หรือดูคลิปไปด้วยกดไลค์ไปด้วยแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะมีเงินมีทองนะสำหรับตัวอาจารย์เลยอาจารย์ชอบวันนี้ก็คืออาจารย์ชอบหกห้าชอบเจ็ดห้าแล้วก็ชอบเจ็ด เก้านะครับชอบสามตัวนี้เด่นมากที่สุดเลยตัวที่ชอบนะครับนะแต่ตัวที่เด่นๆมาในวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับก็มีมีประมาณนั้นนะครับก็ลองเสี่ยงทายดูนะครับว่า มันเป็นแนวทางเราก็ไม่รู้ว่าเลขหรือตัวไหนจะมานะครับก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภกันนะครับวันนี้รวยๆ